ครับนี่เป็นทะเลหมอกนะครับ ทะเลหมอก ที่วัดดอยสวายทับไฮวัดหลวงปู่คำปนนะครับ เที่ยวชมวันนี้หมอก ลงเยอะเลยครับ หมอก เที่ยวชมนะครับชมวัดหลวงปู่ นี่บรรยากาศดีมาก ดอยสวายทับไฮ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศทะเลหมอก หาดูยากนะครับ ดูได้ยากมากครับ ทะเลหมอก สวรรค์บนดิน นี่เป็นที่ปฏิบัติธรรม หน้าผาทั้งนั้นเลยครับแต่หมอก นี่ฝน กำลังมาอีกแล้ว บรรยากาศ วัดหลวงปู่ครูบาอาจารย์ ตรงนี้เป็นที่ หมานอน มาพักผ่อน บรรยากาศ มะเข็ง ต้นมะเข็ง ยังไม่สุกนะครับดิบๆ บรรยากาศ ร่มรื่น ธรรมชาติ หมอกทะเลหมอก ว้าว ทะเลหมอกทะเลหมอก หาดูได้ยากนะครับ บรรยากาศแบบนี้ วัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อึ๊บ ที่ปฏิบัติธรรม ป่าเงียบนะครับ ซึ่ง เดือนเดือนหนึ่งจะไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับ ครูบาอาจารย์อยู่กันสององค์ องค์หลวงปู่คำปนอยู่ พระอีกองค์หนึ่งอยู่กับหลวงปู่ อยู่กันแค่สององค์นะครับ ชม บรรยากาศ รอบๆวัดนะครับ เย้เย้เย้เดี๋ยวของวางไว้ก่อนเดี๋ยวของวางไว้ทางเทิงก่อน ครับเดี๋ยวไหว้ปู่ก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นรถ
โอ้พี่เก็บอันพี่เก็บลงไป
บ่
ใส่ในรถไปก่อน
เออใส่ในรถไปก็ได้
ไปกระเป๋าเงิน
ครับ
เพราะมันได้เก็บลงมาแล้วพี่ปวดซาร่านะ
โอ้ ล้างถ้วยกำลังแล้ว
จะอาบก็ได้ฟ้าหรอกพี่ปวดซาร่าแล้วพี่ได้เก็บลงมา
ครับ เอาเอาครูบาเพิ่นเพิ่นไปเลย
เพิ่นออกหมดแล้ว
อ๋อ แล้วปู่นั่งท่าเฮาอยู่ ครับ ครับเย้ บรรยากาศ หน้าผา ยาวไปเป็น สี่ห้ากิโลเลยครับ โอเคนะครับ